ถัดมาแล้วก็มาไล่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย คืนแอร์ให้ผู้โดยสารได้เลยครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ไปที่ auto ครับอ่า auto จะอยู่ตรงกลางครับ นี่ครับอ่า โอเคครับ Action valve ที่ auto เหมือนกันครับ นี้จะควบคุมอุณหภูมิโดยอัตโนมัตินะครับ เอ พี ยู เราไม่ใช้แล้วก็ เอ พี ยู จะ เลื่อนจาก on ไปที่ off ได้เลยครับเลื่อนลงครับ ตัวนี้เนี่ย ครับโอเคเข้าอันนี้ก็ wing light on ได้เลยครับ โอเค engine start switch ก็ที่ on ให้ เพราะว่าตอน take off และ landing อ่ะเราต้องการให้ตัวเครื่องยนต์ทำงานตลอดเวลาคอย spark ตลอดเวลาไม่งั้นเดี๋ยวไม่ spark แล้ว มีปัญหาดับ ครับ เอ พี ยู เราไม่ใช้แล้วก็เลื่อนไปที่ off ได้เลยครับ เสร็จเปิด runway turn off light สามตัวได้เลย เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาเตรียมตัวเครื่องตัวนี้ก็ก่อนอื่นเราเช็ค flight control ก่อนครับ เช็ค flight control จับ ก็อย่างไปซ้าย pull left pull right push forward ครับ pull backward โอเค เช็ค rudder เลยครับลองที่ซ้ายที่ขวา ครับเสร็จเรียบร้อยเสร็จก็มากดตัวนี้ครับ ข้างหน้านี่ครับเรากดค้างไว้อยู่ครับปึ้งเสร็จมันจะมีไฟขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ มันจะคอยตัวมันจะมีตัวหนังสือขึ้นมาครับแต่ละอย่างคือบอกว่าถ้ามีตัวไหนค้างแสดงว่าระบบนั้นมีปัญหา อย่างเช่นตัวนี้ครับจะมีด้านล่าง fuel fuel มีปัญหาก็ต้องหาทางแก้ว่า fuel อะไรนะครับ ซึ่งไม่มีไฟขึ้นแสดงว่าไม่มีระบบไหนมีปัญหา เรียบร้อยนะครับแต่ทีนี้เราก็มาดู checklist เลยครับ
Generators
ก็ on เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับเอ่อ Prop heat
โอ้ heat on ครับตัวนี้ครับ
Anti ice
ก็ตัวนี้ off เพราะว่าอากาศข้างนอกก็ค่อนข้างร้อนด้วย
เอ่อ isolation valve
ก็ auto เรียบร้อยครับ
ครับ Engine start switch
Engine start switch on ครับ
ครับเอ่อ recall
เช็คครับก็เรียบร้อยแล้วครับ
Auto brake
Auto brake ก็ set ที่ อาร์ ที โอ reject take off
ครับเอ่อ engine start level
Engine start lever idle and detent เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ Flight control
Flight control เช็คไปเรียบร้อยนะครับเช็ค flight control เรียบร้อยแล้ว
ครับ Ground equipment
สวัสดีครับคุณไต
พี่เอกครับ
สวัสดีครับคุณเอก
จัดกล้องบนครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
นี่มาทักทายกัปตันหน่อย กัปตันสลิดพรบกเทงโก้นี่แกมาเยี่ยมฮะ
อ๋อสวัสดีครับกัปตัน
เอาเข้ามาดิคุณเอกเข้ามาเยี่ยมกัปตันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปล่าครับแก
พอดีไม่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 รู้ว่าท่านท่านทั้งหลายจะมาเลยไม่ได้อยู่ต้อนรับนะครับ
มาจากทางบ้านครับ
อ๋อไม่เป็นไรฮะวันนี้พอดีเรามาเปิดพากัปตันมาเปิดตัวหนังสือ
อ๋อ
กัปตันมาเปิดตัวหนังสือที่ เอ่อศูนย์สิริกิติ์ครับ
อ๋อครับ
ที่ที่เอาให้คุณเอกอ่านจำได้ไหมไอ้นั่นน่ะ ที่ผมเอาให้วันนั้นน่ะ
เดี๋ยวยังไงจอยนะครับเอ่อเดี๋ยวให้ ตอนเขาพาบินนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต